ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี เสี่ยดาพาลุย JO ทู Official ครับวันนี้เข้ามาที่กองถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ที่ วัดบางปิ้ง อ่ะวัดบางปิ้งวันนี้คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรแพงครับที่ วัดบางปิ้งนะครับ เปิดให้ชมฟรีครับ เปิดชมฟรีครับเพื่อเปิดกองถ่ายคายอ้อนะครับ ตอนนี้อีหลามาฮอดแล้วครับพี่น้อง ครับอีหลามาฮอดแล้วครับ อ่ะอ่ารอรับ เอฟ ซี ครับเข่าแถวถ่ายกันยาวๆเลยครับเข่าแถวครับ เอฟ ซี เข่าแถวถ่ายกันยาวๆเลย ครับเป็นบรรยากาศครับ ช่วงกีฬามาฮอดแล้วครับ ตอนนี้ครับกีฬามาฮอดแล้วครับนะ บรรยากาศข้างเวทีครับ อ่า เมือง เอฟ ซี ครับแต่มาเข้าแถวรอคิวถ่ายรูปกับกีฬาครับ นี่คือบรรยากาศครับ ส่วนของหน้าเวทีครับ วันนี้ กองถ่ายครับ คายอ้อนะครับนะ เพื่อเปิดกองถ่ายครับคอนเสิร์ตวันนี้ชมฟรีครับพี่น้องเข้ามาปูเสื่อปูสาดรอเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้อง นะ มาจับจองมองหาที่นั่งนะครับ มาจับจองมองหาที่นั่ง นะครับ ส่วนด้านหน้าเวทีครับ ตอนนี้ครับ พี่น้องเข้ามาเข้าแถว นะถ่ายรูปกับเวลาครับแล้วขอลายเซ็นกับเวลา นะ นะเรียนเชิญ เอฟ ซี นะครับ ที่อยู่ใกล้เคียง สมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับ นะครับ กรุงเทพใต้นะครับ กรุงเทพใต้ก็เรียนเชิญครับก็เรียนเชิญ นะ นะครับ ตอนนี้น้องมาถึงแล้วครับน้องมาถึงแล้วนะครับน้องมาถึงแล้วครับ รอ ให้กำลังใจนะครับ เอฟ ซี กำลังใจนะครับถ่ายรูป นะ ถ่ายรูปกับ พี่น้องนะครับ
ครับถ่ายรูปเข้าแถวมาได้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหทีม เจ วัน เจ ทู ครับตัวสุดยอดมากเลยครับตัวนี้ครับพี่พงศ์ครับ เจ โอ ทู Official นะครับ อ่าไม่เคยเจอกันเลยครับวันนี้ ไปอยู่ใส่มา นะ ในหน้ากองถ่ายครับตอนนี้ครับทีม เจ วัน เจ ทู ครับมาพร้อมนะ มาพร้อมเลยครับนี่ครับนะครับพี่พงศ์ เจ โอ ทู Official นะครับอ่ามือต้นๆของ เจ โอ ทู เลยทีเดียวนะนะ มา หน้าเวที
เดี๋ยวผมจะขอ จะขอลงก่อนนะครับตอนนี้ ห้าร้อยหกสิบเอ็ดท่านนะ ครับไปช่องเสียดาก็ได้ครับช่อง
เออ เสียดายยังไม่ไลฟ์ครับเสียดายถ่ายคลิปอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอขอลงตัดคลิปก่อน เพราะว่าจะได้ตัดไปสองชั่วโมงนะครับ อ่าขอกราบขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ
ครับนี่ครับ
อ่าเดี๋ยวผมลงแป๊บหนึ่งนะครับ
พี่น้องครับ อ่า
ก็ ไปช่องเสียดาก่อนนะครับ
อ่าเสียดายยังไม่ไลฟ์ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะอ๋อเสียดายังไม่ได้ไลฟ์
เสียดายยังไม่ไลฟ์ครับ
โอเคครับผม
อ่าตอนนี้ถ่ายถ่ายคลิปอยู่ครับ
โอเคเดี๋ยวผมจะรีบขึ้นนะครับขอกราบขอบคุณจริงๆนะครับเดี๋ยวเสียงเพลงมาผมจะกลับ
ครับตัวนี้ครับอ่า เอฟ ซี ครับมาถ่ายรูปกับเวลาครับถ่ายรูปกับเวลา
ขอกราบ คุณเอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาครับรอแป๊บนึงนะครับ
อ่า
ตัดไปก่อน
ฮะ
เดี๋ยวลิขสิทธิ์ เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์
อ่า
หมื่นห้าไลฟ์
โอ้สุดยอดมากเลยโอ้โห วันนี้รับไปปังๆ อ่า ครับ อ่าถ่ายคลิปเราก่อน ได้กี่ชั่วโมงแล้ววันนี้
สุดยอดวันนี้สุดยอดมาก
ข้างบนโอเคครับ
ว้าว
อ๋อทะลุแล้วว่า
เป็นโอเคครับ
แปดหกแล้ว
อ่าทะลุแล้วอ่ะขึ้นมาพันแล้วนี่
โอเค
เกือบจะเก้าแล้ว
ใช่ไหม ขึ้นมาพันแล้วใช่ไหมวันนี้วันนี้ เมื่อวานเท่าไหร่
สองโอเคครับ
นะ เมื่อวาน หกสามเจ็ดเอง
เนี่ย
วันนี้ หกร้อยแล้ว
โอ้
หกสามเจ็ดคนนึงนะตอนมา หกเอ้ยแปดร้อยเอ้ยแปดพันสามสิบเจ็ดคนนะ
เอาขึ้นมาสามร้อย
ขึ้นมาอีกเท่าไหร่
สามร้อย
เออ
อ๋อแปดพันสามสิบเจ็ด
เออแปดพันสามสิบเจ็ด
โอ้ขึ้นมา เกือบเกือบหกร้อยแล้ว
เกือบหกร้อย
จานโอเคครับ
เดี๋ยวจะขึ้นอีกแล้วไปช่องพี่ดาวว่าอ๋อไปไหนไม่ได้
ไม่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 ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ช่องบาตู้เหรอ
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเอาคลิปก่อนสักสองสามคลิปก่อนวันนี้ยังไม่ได้คลิปเลย
โอเค
เอาไปช่องฝากช่องแล้วเมื่อกี้นี่ไปอยู่บ่ ฝากช่องได้แล้ว เกือบหกร้อยเมื่อกี้นี่
นะครับอ่าอีลาเข้าไปแล้วครับอีลาอ่าเข้าไปด้านหลังเวทีแล้วครับพี่น้อง
น้องก็เข้าหลังเวทีพอดีครับ
อ่า ครับ
น้องเข้าหลังเวทีพอดีครับ
อ่าน้องเข้าหลังเวทีนะครับจะขึ้นไป check sound ยังไม่ขึ้นไป check sound ครับ น้องขึ้น check sound ครับ
เดี๋ยวนั่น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 มาอุ้มอะไรเอ้ย
ไปรอด้านหน้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวน้องขึ้นมาตรงนี้ครับเดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวน้องจะมาตรงนี้ครับมาร้องเพลงครับ check sound ก่อน
ที่บอก
แล้วแล้ว เวทีจะเริ่มกี่ทุ่มหรือยัง
โอ้น่าจะน่าจะตีสองนะตีสามครับ
ไม่ไม่แสดง
นะครับ
เริ่มกว่าเดี๋ยวสักพักก็เริ่มครับ
อ๋อเริ่มแล้วเหรอ
เรียนฮอนสาวลงครับ
ครับเดี๋ยวพักก็เริ่ม นะครับตอนนี้อีลาขึ้นไป check sound นะครับอ่าอีลาขึ้นไปบนเวทีนะครับ ขึ้นไปบนเวทีนะครับ ครับนี่เป็นบรรยากาศงานครับนะครับวันนี้กองถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเรามาปักหลัก นะครับถ่ายทำที่วัดบางปิ้งนะครับวัดบางปิ้ง อ่าขอเรียนเชิญ เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับเนาะ ที่อยู่ใกล้เคียงครับมากำลังใจ นะ ศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับการเปิด กล้องนะครับ กองถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ครับ
แม่ปูเตือว่าใช้ได้
ครับ เอฟ ซี กำลังมาครับกำลังมา อ่า เอฟ ซี กำลังมาครับมาให้กำลังใจนะครับนะครับ นี่ครับอ่าอีลาไป บนเวทีนะครับด้านนู้นมุมด้านนู้นนะครับ อ่าครับไปแจกลายเซ็นอ่า แจกลายเซ็นนะครับ อ่ะ เอฟ ซี ที่ต้องการซื้อบัตรจองตั๋วนะครับงานคอนเสิร์ตบานิลานะครับวันที่สามสิบเอ็ดครับเข้าดาวที่บานิลาครับก็มาซื้อด้านหน้าเวทีได้ครับตอนนี้ครับ นะครับพ่อเอกกำลัง ขายตั๋วครับอยู่หน้าเวทีครับเด้อ อ่าขายตั๋วอยู่หน้าเวที ครับดังนั้นก็เรียนเชิญ พี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนนะครับมาให้กำลังใจ นะครับมาซื้อบัตรจองตั๋ว อ่าเพื่อจะลุ้นเลขรางวัลนะครับรางวัล ในวันนะครับมีการจับ <coughs> รางวัลนะครับมาเป็นเงินสดนะครับเป็นเงินสด รางวัลเงินสดนะครับไม่ไปชมก็ลุ้นได้นะครับนะครับเพราะมีทางออนไลน์นะครับให้ติดตามนะครับเนาะ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเสี่ยดาพาลุย เจอทั่ว Official ครับขอลงคลิปไว้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ